นี่ผลลัพธ์ของเขาก็เรียบไวขึ้นมากเลยนะ
ไม่ต้องใช้แรงอะไรเลยแค่แบบถือเงี้ยเหมือนเราแบบหวีผมอะ
ฮัลโหล วันนี้นะคะเรามีของดีที่จะเอามาแนะนำอ่ะยกมือขึ้นหน่อยว่าใครชอบไปต่างประเทศหรือไปต่างจังหวัดบ้าง โอ้เต็มเลย คือเราเชื่อว่าทุกคนอ่ะไม่ว่าจะไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดแล้วขนเสื้อผ้าไปเยอะๆอ่ะพอถึงเราจะใส่เสื้อผ้ารู้สึกว่าแบบมันยับอ่ะ
แล้วพรุ่งนี้ต้องแบบถ่ายรูปมีประชุมต่างๆแบบเอ้ยเสื้อยับทำไงดีหรือต้องไปซื้อเตารีดหรอที่โรงแรมจะมีไหมคือกังวลต่างๆมากมายวันนี้เป็นไอเทมที่เรียกว่าแบบเพิ่มความสะดวกสบายให้เรานั่นเองนั่นก็คือนี่จ้ะ
Deerma Portable Steam Ironing Machine นั่นเองนะคะ Import มาจากจีนเลยนะคะ ซึ่งอยู่ภายใต้บริษัทใหญ่อย่าง Xiaomi นะคะ น่ารักเนาะดูแบบว่าเป็นเทคโนโลยีที่แบบเก๋ไก๋แล้วมันดูพกพาง่ายอ่ะ คือไม่หนักด้วยใส่ลงไปในกระเป๋าก็คือน้ำหนักก็ไม่น่าจะเท่าไหร่
ข้างในนะอย่างแรกก็จะมีตัวนี้มันเหมือนเป็นแปรงที่เอาไว้ใส่ข้างหน้าเครื่องนะคะก็จะแบบแข็งๆนิดนึง
อย่างที่สองนะคะก็คือเจ้าตัวเครื่องเลยค่ะ สีขาวสวยใสนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นที่ใส่น้ำนะคะ ซึ่งสามารถใส่น้ำได้ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ และใช้เวลาในการทำไอน้ำนะ สิบ วินาที
อ่าอย่างที่สามนะคะก็จะเป็นตัวนี้เหมือนเป็นที่ใส่น้ำเพื่อจะมาใส่ในเครื่องนั่นเอง
และตอนนี้นะคะซันมี่ก็จะทำการเลือกเสื้อของเรานะคะ เป็น blazer ที่ยับที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มถูบนเสื้อผ้ากันเลยนะคะ อุ้ย เราก็ทำการถูไปรอบๆเลยนะคะ ซึ่งเจ้าตัวแปรงรอบๆสีดำนี้นะคะ คอยเกลี่ยผ้าให้มันแบบว่ารีดเรียบเร็วขึ้น และที่สำคัญก็คือความร้อนของเจ้าตัวไอน้ำก็ยังขจัดเชื้อแบคทีเรียที่อยู่บนเนื้อผ้าของเราได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ นี่เดี๋ยวให้ทุกคนดูบริเวณที่ยับ ก็คือจากที่รอยยับรอยแรกที่แบบว่ายับเราเห็นชัดๆอ่ะ มันก็เริ่มแบบซอฟลงอ่ะ เบาลงอยู่
ตอนนี้ไอก็ได้เตรียมเสื้อมาแล้วซึ่งเป็นแบบเสื้อยืดธรรมดานะซึ่งแบบยังยับอยู่เลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ไอรู้สึกว่าแบบไอตรงตัวแปรงอ่ะมันจะช่วยปัดคราบด้วยแล้วก็ช่วยทำให้เรียบขึ้นอ่ะเหมือนเหมือนเราเวลาหวีผมอะทุกคน มันก็จะแบบช่วยย้ำให้แบบดูเป็นระเบียบมากขึ้น ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ไอใช้เตารีดไอน้ำของเรานะก็คือเรียบเรียบแบบเห็นได้ชัดเลยอะเพราะดูด้านนี้ยังเป็นรอยยับอยู่เลย
ถ้าพูดถึงน้ำหนักในระหว่างที่เรากำลังใช้งาน มันก็พอดีมือก็หนักนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ นี่แซมรู้สึกว่าพอทิ้งไว้นานๆอ่ะ เหมือนไอ้น้ำมันเริ่มแบบกระจายความร้อนมากขึ้นอ่ะ รู้สึกว่าเสื้อผ้ามันเรียบเร็วขึ้น ถ้าพูดจริงๆ คือถูประมาณ สองถึงสาม ครั้งก็กำลังดีนะคะ นี่ผลลัพธ์ของเขาก็เรียบไวขึ้นมากเลยนะ
ไม่ต้องใช้แรงอะไรเลยแค่แบบถือเงี้ย ขึ้นลงขึ้นลงเหมือนเราแบบหวีผมอะแล้วตัวเครื่องมันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะคะทุกคน โอเคตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะปิดเครื่องก็แค่กดค่ะแล้วก็จะขึ้นเป็นออฟสีแดงนะเดี๋ยวเราจะวางน้องไว้แป๊บหนึ่งก่อนนะ
เรียบเนียนไหมเออ คือโดยรวมก็พอใช้ได้นะ คือถ้าใช้แบบว่าเนียนกริบอะมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องเพราะว่าเป็นไอน้ำอะมันจะแตกต่างจากเตารีดปกติแบบว่าแรงดันอะเข้าไปในใยผ้า รู้สึกว่าใช้เป็นอย่างเงี้ยผูเข้าไปในผ้า รู้สึกว่าไอน้ำเข้าไปถึงใยผ้ามากกว่า โดยรวมก็ถือว่าโอเคใช้ได้จริงนะคะ
นี่จ้าผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเรียบเลยนะคะทุกคนไอว่ามันโอเคสำหรับไอนะผ้าเรียบในเวลาที่แบบ ไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำไอทำเมื่อกี้ไม่รู้ถึงสามนาทีหรือเปล่าเราให้เรื่องหนึ่งมันประหยัดเวลาสองคือแบบพกพาง่ายใช้งานง่ายก็สำหรับใครที่สนใจนะคะตัวนี้ราคาเต็มจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ตอนนี้เขาลดราคาเหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อยแปด บาทใครที่สนใจก็สั่งซื้อได้ที่ Lazada Thailand ออนไลน์ได้เลยนะก็ใครที่มีอยู่แล้วหรือมีอะไรดีกว่านี้แนะนำก็คอมเมนต์บอกกันนะแล้วยังไงครั้งหน้าไอจะมารีวิวอะไรก็กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ติดตามคอนเทนต์ไลฟ์สไตล์และเทรนด์ beauty ใหม่ๆ ได้ที่ Channel CHNY บอกเลยนะคะ เรื่องความสวยความงาม เราไม่มีหวง เราไม่มีกั๊กปล่อยให้ทุกคนแบบจัดเต็ม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย